ดูนะครับ การบวกเลขทศนิยม นักเรียนสังเกตไหมว่าเขาตั้งจุดตรงจุด หลังจากนั้นเขาก็จะเทข้างซ้ายกับเทข้างขวาออกไป แบบไล่แบบเท่าๆกันแบบนี้ถูกไหม ถ้ามันไม่มีเขาก็จะใส่ศูนย์เพิ่มเพื่อให้ครบตำแหน่งที่เขาระบุไว้ถูกต้องไหมครับ และก็ทำการบวกเลขตามปกติได้เลยเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดครับ
เจ็ดครับ
ได้เจ็ดถูกต้องไหมครับเก้าบวกศูนย์ได้อะไรครับ
เก้าครับ
เก้าครับ
แล้วสองบวก
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดครับ
ใส่หนึ่งทดเลยครับ
ทดหนึ่งครับ
เห็นจุดหรือยังครับ
หกจุดครับ
เห็นจุดใส่จุดก่อนครับกันพลาดหนึ่งบวกสองได้
สาม
สามบวกสามได้
หก
ได้หกครับ และเก้าบวกสามเอ้ยขอโทษครับหกบวกสามได้ ได้เก้าคำตอบจบอยู่ตรงนี้ครับ ในข้อแรก อันนี้นักเรียนสามารถจดได้เลย อันนี้คือจบแล้วนะครับ ครูต้องเห็นคือรูปแบบการทดเลขที่ชัดเจนนะครับ คราวนี้นักเรียนดูต่อครับ นักเรียนดูต่อในข้อที่สี่หน้าที่เจ็ดสิบเก้าครับ เขาให้ในรูปแบบแนวนอนมาแบบนี้ แปลว่านักเรียนต้องมาตั้งเองถูกต้องไหม
ครับ
แถวบนครูไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่ครับ แถวบนเนี่ยครูก็ใส่เลยสอง สองอะไรครับนักเรียนสองหนึ่งเลยครับ
สองหนึ่งเจ็ดจุดสี่ห้าสามครับ
สองหนึ่งเจ็ดจุดสี่ห้าสามใส่เครื่องหมายบวกเอาไว้ก่อนกันพลาด ก่อนแรกครับสิ่งที่ครูอยากจะใส่คือใส่จุดครับ เมื่อครูใส่จุดตรงจุดเสร็จปั๊บนักเรียนครับหน้าจุดตัวแรกคือเลขอะไรคะ สองหนูก็ใส่สองไปเลยครับสอง แปดและหนึ่งใส่เลขตรงหลักของเขาตามปกติ ด้านหลังใส่ตรงเหมือนกันครับห้า สอง หกเห็นไหมครับว่าตัวเลขมันจะรันเข้าล็อกของมันเองอัตโนมัติ ถ้านักเรียนใส่จุดตรงจุดเมื่อไหร่ตัวเลขรันทันทีอัตโนมัตินี่คือรูปแบบการ บวกนะครับ การลบใส่จุดตรงจุดเช่นเดียวกัน การบวกกับการลบใส่จุดตรงจุดเท่านั้นนะครับ ต่อมาสามบวกหกได้
เก้าได้เก้าครับ
สามบวกหกได้เก้าต่อไปครับ
ห้าบวกสองได้เจ็ดครับ
อ่าห้าบวกสองได้เจ็ดครับ โอเคครับ
สี่บวกห้าได้เก้า
เห็นเห็นเลยนะ
จุดครับใส่จุดครับ
เห็นจุดใส่จุดเจ็ดบวกสองได้
เก้าครับ
หนึ่งบวกแปดได้
เก้าครับ
สองบวกหนึ่งได้
สามครับ
ข้อนี้ยุติการบวกครับที่สุดแล้วเพราะเขาสั่งให้บวกแค่นี้ คราวนี้สำหรับนักเรียนที่บวกเลขยังไม่คล่อง ถ้าเป็นรูปแบบสามตัวแบบนี้ นักเรียนที่บวกเลขไม่คล่องก็เอาสองตัวนี้มาบวกกันก่อน แล้วค่อยบวกใหม่กับตัวนี้ โอเคไหมครับ แต่สำหรับคนที่คล่องแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ นักเรียนตั้งเลยครับสอง จุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นักเรียนครับอันนี้ใส่จุดเลยใช่ไหม ใส่จุดตรงจุดครับข้างหน้าคือเลขอะไรครับ หน้าจุดคือเลขอะไร
สองครับ
หน้าจุดคือเลขสองแล้วครับ
สามครับสามครับ
ลอกโจทย์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับต่อมาหลังนี้คือเลขอะไรครับหลังจุดคือเลข
เก้าครับเก้าครับ
เลขเก้าแล้วตามด้วยเลข
สองครับ
นักเรียนครับอะไรมันหายไป
หนึ่ง
มันหายไปหนึ่งตำแหน่งเติมให้อะไรให้เขาไปเลย
ศูนย์ครับ
เติมศูนย์ทันทีครับ ต่อมาอ่ะ มันบวกกันสามตัวใส่จุดอีกหนึ่งตัวก่อนหน้าจุดคือเลขอะไรครับ
หนึ่ง
หน้าจุดคือเลขหนึ่งครับหลังจุดคือเลขอะไรครับ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งตามด้วยอะไรครับ
แปด
ตามด้วยอะไรครับ
เก้าค่ะ
ใส่เครื่องหมายบวกระหว่างกลางแบบนี้นะครับขีดหนึ่งเส้นแปลว่ามันบวกสามบรรทัดถูกไหมครับเพื่อหาคำตอบอย่างเดียวอย่าเพิ่งจดนะครับดูให้เข้าใจก่อน จดไปทำไประวังจะไม่เข้าใจเพราะมันข้ามบางจังหวะถูกไหมครับหนึ่งบวกศูนย์ได้
หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง
หนึ่งบวกเก้าได้
สิบ
ใส่ศูนย์ทด
หนึ่ง
หนึ่งบวกเจ็ดได้
แปด
แปดบวกสองได้
สิบ
สิบบวกแปดได้
แปด
ใส่แปดทด
หนึ่ง
หนึ่งบวกศูนย์ได้
หนึ่ง
หนึ่งบวกเก้าได้
สิบ
สิบบวกหนึ่งได้
เอ็ด
ใส่หนึ่งทด
หนึ่ง
เห็นอะไรก่อนนะครับ
จุดครับ
ใส่จุดเอาไว้ครับกันลืมหนึ่งบวกสองได้
สาม
สามบวกสามได้
หก
หกบวกหนึ่งได้
เจ็ด
สิ้นสุดการบวกของข้อแบบนี้ครับ อันนี้คือการบวกแบบนี้นะครับโอเค ข้อที่แปด เจ็ดสิบแปดครูรู้ว่านักเรียนก๊อปปี้แล้วเรียบร้อยถูกไหม
ยังครับ
ข้อนี้นะ
อ้อ
ผมว่าเมื่อกี้ผมเดินดูเนี่ยผมรู้สึกว่านักเรียนจะใส่คำตอบไปแล้วอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำในหน้าที่แปดสิบผมให้อีกหนึ่งข้อครับ
ครับ
หน้าที่แปดสิบผมให้อีกหนึ่งข้อครับ โอเคเอาข้อไหนดี เอาข้อหกแล้วกันจบเลยง่ายดี หน้าที่แปดสิบ
หน้าที่แปดสิบ หน้าที่แปดสิบคุณครูให้อีกข้อหนึ่งเหรอครับ
ใช่ผมเอาข้อหกครับ
เยี่ยมมากเลย
เขาให้มาแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
นักเรียนไม่ต้องสนใจครับการบวกเงี้ยการบวกจะเอาค่ามากไว้ข้างล่างก็ได้ค่าน้อยข้างบนก็ได้เพราะมันคือการบวกแต่การลบทำไม่ได้นะครับศูนย์บวกเจ็ดได้ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดบวกสี่บวกศูนย์ได้ เก้าบวก สิบห้าใส่ห้าทด หนึ่งบวกแปดได้
เก้า
เก้าบวกสามได้สิบสองใส่สองทด
หนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
นักเรียนสังเกตไหมครับว่าเขายังบวกต่อถูกไหม บวกอะไรครับยี่สิบสี่อะไรครับ ยี่สิบสี่จุดอะไร ยี่สิบสี่จุดอะไรครับห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง เห็นไหมครับว่าเขาไม่จบเขายังบวกต่อเพราะฉะนั้นเส้นสองขีดยังไม่ถูกการขีดนะครับจนกว่าจะบวกบรรทัดนี้สิ้นสุดแล้วเจ็ดบวกหนึ่งได้
แปด
สี่บวกแปดได้
สิบสอง
ทด
หนึ่ง
หนึ่งบวกห้าได้
หนึ่ง อะไรนะ
ได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งบวกสองเป็น
สาม
สามบวกสี่เป็น
เจ็ด
เจ็ด สองบวกสองเป็น
สองสามสี่
สิ้นสุดข้อนี้ครับเรียบร้อยแล้ว
ทำไมเราก็ว่าก็ตอบด้วย
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เอาแค่นี้ทำการบวกทศนิยมทั้งสามหน้า แล้วเสร็จส่งในห้องครับ โอเคไหมครับ
ว่าแต่ไม่ทันผมขอเออผมผมไปไปขอคุณครูได้ไหมมา
ทันแน่นอนเอาไป ลาคลิปให้คุณหน่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย